ขอบคุณสำหรับขนมจีนกับห่อหมกนะครับผม แซ่บมากๆเลย ขอบคุณนะครับ
ที่ถึง มิกกับ ป้าบูค่ะ
เดี๋ยวมองด้วยสิคะมองกล้องหาปะปูด้วยไว้เจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
คุณที่ได้แล้วนะคะ
เอา ก็แบบ